เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้า ที่ดินแปลงสวยท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับแปลงนี้ติดถนนลาดยางครับถนนเส้นหลักนะครับ เดินทางสะดวกมีเพื่อนบ้านน้ำไฟสะดวกครับซื้อที่ไปปลูกบ้านเป็นแบบของตัวเองได้เลยเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนี่ครับ รูปแปลงครับด้านหลังติดลำห้วยเลยนะครับติดถนนสองด้านด้านหลังก็ติดลำห้วย แปลงสวยๆครับมีเพื่อนบ้านนะครับทำเลดีแล้วราคาไม่แพงนะครับขายไร่ละ สามแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นเอง เขตพื้นที่สีม่วงครับไฟฟ้าสามเฟสหน้ากว้างถึงสองร้อยแปดสิบห้าตารางเมตรเลยนะครับ แปดสิบห้าเมตรนะครับหน้ากว้างติดถนนสองร้อยแปดสิบห้าเมตร ห่างจากถนนมิตรภาพเข้ามาแค่สามกิโลด้านข้างครับ ก็คือติดถนนสามด้านนะครับรวมด้านนี้ด้วยก็เป็นสามด้านนะครับแล้วก็ติดทาง ลาดยางสองด้าน ด้านหลังติดลำห้วยครับ แปลงนี้อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับจังหวัดขอนแก่นอำเภอน้ำพองห่างจากตัวขอนแก่นแค่ยี่สิบแปดกิโลเมตรเอง เดินทางเข้าออกสะดวก เนื้อที่สามสิบห้าไร่หนึ่งงานยี่สิบตารางวาซื้อไปทำบ้านไร่บ้านสวนจัดสรรแบ่งล็อกปลูกบ้านในแบบฉบับของตัวเองได้เลยนะครับ ไร่ละ สามแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับเอกสารโฉนดถูกต้องครบถ้วน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสนใจติดต่อเจ้าของได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ